ฤๅษีดัดตน ท่าที่ 12 ท่าแก้ตะคริวมือตะคริวเท้า ท่าที่ 12 จังหวะที่ 1 ท่าเตรียม ยืนแยกขาให้ปลายเท้าแบะออก ย่อตัวลงเล็กน้อย กลางศอก คว่ำมือวางไว้ที่หน้าขาทั้งสองข้าง โดยหันสันมือออกด้านข้าง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกขาข้างซ้ายลอยขึ้นเหนือพื้น และต้านการกดของมือซ้าย โดยให้หลังตรง เข่างอ ปลายเท้ากระดกขึ้น กั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดมือทั้งสองข้าง เน้นนิ่ง ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับวางขาให้อยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำใหม่ แต่เปลี่ยนเป็นยกขาข้างขวา ทำซ้ำเช่นเดิมสลับซ้ายขวานับเป็น1ครั้ง ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ขอบคุณค่ะที่รับชม